ไปงานดองหวะ
อ่าเป็นงานดอง
ตอนนี้ก็กำลังจะออกจาก
คือได้นั่งยนต์คือบ่นั่งเครื่องโอ้น้องน้องจองยนต์ให้หวะ
สถานีรถไฟ หลวงพระบางนะ
คือทั้งขบวนนี่ลงที่นี่หมดเลยเนาะดูแล้วเนาะ
สุดปลายทางมันอยู่นี่ไง
ตู้ ตู้อ๋อสุดปลายทาง
แต่บอร์ดไม่ใช่แต่ว่าถ้ามีบอร์ดเต็มมันก็จะเลยไปไง
อ๋อ ถ้าคนจีนก็จะไปบ่อเต็นต่อ
อ่าใช่ แต่ถ้านักท่องเที่ยวเขาจะสุดสถานีนี้
ไอ้ที่ไอ้มันออกมา เร็วหวะ
ออกแล้วมันจะหัวห้าอยู่เลยฮอตระบอกป้าเท่าคือว่าฮอตแต่เช้า
เมือง
ไปเมืองได้มีเมืองนั้นแน่นอน
โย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 
อ่า
อย่าให้ไปบอร์ดเต็ม
เออโอ้ยบ่เต็นน้ำหวังก็มีแล้ว
ก็บอกเพชรไปเท่านึงในโปรเจกต์
เออ
นี่เหมือนเป็นร้านขายของเนาะแต่ว่า
ไอ้ไอ้เพชรอยู่บ่นี่
น่าจะไม่ได้ขายแล้วตรงนี้
ไปนำ มากนะ
ฮะ
เอา
เนี่ยเนี่ย
ไปนำมาเพื่อจะเอามันไปเที่ยวเนาะ
โอ้หวามาไปละวะ
เออ เออเอามาเอามาที่ที่รถไฟ
ขี่ยนต์อ๋อ
ที่รถไฟ
อ๋อไอ้เพชรขี่รถ
ก็อันนี้เนาะ
เออ
ความเฮวนี่ตามไป
จากที่
เออตามไป
โอ้
อ่าสถานีรถไฟ
โอ้โอ้โอ้
บรรยากาศอยู่เหมือนจีนเลยเนาะ
นะผมไปถึงตัว หลวงพระบางนะประมาณสิบ
จริงนะ รู้สึกว่า
กว่ากิโลเมตร
ซื้อเป็นรถไฟไปกลับประเทศ
มันมันคง
ซื้อแล้ว
เออซื้อไปกลับประเทศ
กลับมืออื่นนะมืออื่นหกโมงพุ่นน่ะ
อ๋อโอเค เออ
ปี้ปี้เต็มเบิดน่ะ
เต็ม
เออ
โอ้ไอเพชรไปเที่ยวน้ำมา โอ้ คือได้ไปเที่ยวแล้วขามไทยบอยเพชรได้ขามไทยน้ำมาบอ
บ่บ่บ่
เออ
เออแล้วก็ห้องของน้องก้าวกับแฟนก็ไปนอนห้องหนึ่ง
พี่เอกนอนกับผมก็ได้
ได้
พี่ชันนอนรวมน้องก้าวได้ไหมอ่ะเออ
นี่เออเนี่ยนอนสามคนเนี่ย เออแล้วก็นี่แอมก็
นอนรวมได้ไหม
ได้
ไม่ก็บางปอนก็
ก็จุด
เออ
ได้ได้
เพราะว่าห้องมันหายาก
ค้ากันไปห้อง
มันมีสามห้องก็ค้า
พากันไป
ครับผม
กันไป
นี่แหละวิธีเที่ยวมันอย่างนี้แหละ
เออ
แมนครับ
มางานดองพี่นอนกับพี่จุ๋มกับพี่เอก
ถ้า ถ้าไม่งั้นผมก็จะไปนอนกับน้าหวัง
อัด
เออ
ผมก็หวังอะไร
โอ้ในโรง
เนาะ
ลึกๆผมไปบ้าง
อะไรนะประหยัดค่าห้องกันด้วยเนาะ
ขยะ ใช่ประหยัดประหยัดมากเลย
ก็ได้นอนก็นอนเนี่ยปูปูกลางเฮือนนี่เลย
โอ้ย บอกแล้วห้องห้องป้าห้องป้าข้างหลังเปิดแล้วห้วะ
โอ ภูเขา
เบิดหมดเลย
เปิดเบิดทั้งสู่ห้องเลยวะ
เออ
วานลงโทรศัพท์มาดิ
ลงไปแล้วครับ
ขอได้
ต้องให้พี่จุ๋มแชร์ให้
โอนเอาเด้
ได้
มีโยนบ่
นี่
เจ้า
สมัยนี้ก็ทันสมัยจริงๆเนาะ
ถึงวงเวียน
เออ มันต้องอย่างนี้อยากเห็นอยากทำ
เข้าสวยไม่เหมือนสวยเลย
เราคิดค่าเรทก็ประมาณพันละห้าสิบบาท
คือ
หมื่นละร้อยแปดสิบ
ทุกครั้งผมกด เอ ที เอ็ม ผมก็ลองมาแล้ว
อืม
เงินถือเงินมาแลกก็ลองมาแล้วอยากจะโอนเงินแบบนี้บ้างไง
<laughs>
มันมีบัตรอันนี้ไม่ใช่เหรอพี่เอกเป็นพวกเทเวล
โมโหว่าไอ้มือไปเวียกใส่บ่รู้
เอออ่าใช่ใช่เห็น
วางแผนอยู่บ่รู้
บ่
ที่จะไป
เพื่อนอยู่
ว่าบ่ไป
ทำอยู่
บ่
เออพี่ไม่ค่อยนิยมไง
อยู่นี่แหละ
บ่ค่อยได้ไปแล้วหวะ
ไม่ไม่ใช่บัตร
อ๋อ
นี่
เครดิตนะ
ได้ไป
เป็นรถเหมา
เป็นบัตร
แต่ว่ามื้อ
บัตร
เหมาเที่ยว
เดบิต
เออที่ใช้กดเอาเงินกดเงินออก
หรือเปล่าแบบนี้ ก็เหมาจาก
กดเงิน
มาน่ะ
สถาน
ใช่ไม่
มื้อนี้เป็นอาทิตย์เหรอ
อ่า
แต่ว่า
เหมาจากไหนนะ
แต่ว่าเป็น
ข้อดีอ่ะ
มื้อนี้วันอาทิตย์เด้
สถานีรถไฟ
คือตอนเนี้ยที่เอ็มศึกษาอยู่อ่ะเพราะเอ็มเล่นเงินเยนอยู่
นะ
ตกหนูโมโหหนูเก็บแม่งไว้งั้นเลย
อันนี้อันนี้พระธาตุอะไร
ค่าเงินบาทวันนี้
อันนี้มักหมู
นี่นะครับ
วัดมักหมูวัดที่สุดนี่นะ
นี่วัดหมากโมง
ไอ้ผู้ซี่
วัดหมักโม
อ่าวัดหมากโมงข้างบน
เย็นนี้ต้องขึ้นภูสีนะ
ข้างบนมันเป็นเจดีย์เหมือน
วัดหมักโม
เอาขึ้นพรุ่งพรุ่งนี้เอาตอนเช้า
แตงโมน่ะเขาเรียกหมากโมงน่ะ
เงินบาทก็แข็งเอาแข็งเอา
มื้อนี้เรากินข้าวล้อไปเที่ยวนอกเมืองตัด
เป็นวัดเก่าแก่
มันไม่ดีสำหรับผมนะ
แม่น
ครับ
เงินบาทแข็งอ่ะเพราะว่าผมรับเงินดอลลาร์มาผมแลก
พาแม่เราไป
วัดหมักโมเป็น
น้อย
มันก็ไม่ดีสำหรับใครเนี่ย
วัดเก่าแก่หมักโมนี่คืออีสานก็คือแตงโม
เดี๋ยวเดี๋ยวหลานถามอ้ายก่อน
ตอนเนี้ย
หมักโมนี่คือแบบภาษา
ว่าอ้าย
ตัวนี้มันเป็นยูเน
อ้ายสิไป
อีสานภาษา
สโก
นำบ่หลานอยู่นี่
บ้านเรา
เริ่มเข้ายูเนสโกแล้ว
ก็ได้เด้ ระหว่างพาพวก
ไหน
อ๋อ
เพิ่นไป
ห้ามก่อสร้าง
อะไหนแบบเป็นยังไงอะพี่เอก
ห้ามก่อสร้าง
ก็คืออ่าห้ามก่อสร้างก็คือยังไงก็คือ
อ่าอ่า
เออไอ้ไปนำไอ้ไปนำ
บ้านต้องทรงนี้ ต้องทรงนี้ตลอด
อ้าวแล้วถ้าบ้านพังก็คือแค่
เอารถเก่งมันคันนึง
ก็คือซ่อมแซม
ตกแต่ง
เนาะ
เออซ่อมแซมได้ก็
อืม
อ่า
ไม่ใช่ห้ามรื้อแล้วก็ทำใหม่ไม่ได้
ลุ้นเงินบ่แม่นลุ้นหวะ
เออ
อืม
น่ารักจังเลยอะ
เออคือรุ่นก็ที่ไปเลย
นี่คือยูเนสโกเขารับรอง
มื้อนี้วันอาทิตย์ลุ้นขายเครื่องบ่
ยูเนสโกรับรอง
อุ้ยเอ็มว่าเอ็มชอบที่นี่มากกว่าอันบางทีอะ
โอ้ค่ากันคันมาคันซีแล้วเขาก็ไปแล้วเขาพ่อแม่ค่ากัน
คือห้ามรื้อแล้วก็ออกทรง modern อย่างนี้ไม่ได้
อัน
รักอะ
อันนี้อันนี้เมืองวัฒนธรรมไง
เออแม่นให้ลูก
อ่าใช่
เหมือนว่าอ่าเหมือนเวลาเราไปญี่ปุ่นแล้วก็มี
เหมือน
ดักดัก
วัฒนธรรม
อืม
ดัก
อะไร
อืม
เอี่ยงอะ
เหมือนสวยนะแต่ไม่สวยไม่ชอบผู้หญิงตูดแบบนี้
พี่ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับผมไม่ลบด้วยนะครับ
แล้วก็แล้วแต่ผมไม่ชอบผู้หญิงตูดแบบนี้
ยูเนสโกเขารับรองไว้ห้าม ให้ซ่อมแซมได้แต่ห้ามรื้อสร้างใหม่
เออ เขาจ่ายตังค์ด้วยนะ
เขาให้เงินด้วยนะ
อันไหนที่เป็นบ้านเก่าเนี่ยเขาให้เงินซ่อมแซมเอ้ยมีเงินเดือนด้วย
โอ
อืม้ อุ้ยน้ำใสแจ๋วเลยเป็นน้ำซองบ่อันนี้
แต่ไม่ใช่ว่า
นี่น้ำสอง
อ่า
จะได้เยอะนะ
น้ำขาน
น้ำคาน
มันจะไป จบกับแม่น้ำโขง
น้ำโขงน้ำเลยน้ำชี
อ๋อ
แม้แล้วก็ว่า
น้ำค้างเอา
ใต้สะพานน้อยๆนี่เสีย
น้ำคานน้ำคานอันนี้น้ำคานเอาเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วนี่
อ๋อน้ำค้าง
ถึงแล้ว
โอ้โห
เออแต่จะพาวนไปพุ่นเอาเนาะเบิ่งน้ำน้ำโขงน้ำขานจบเลย
นี่ เดี๋ยว น้ำคานโอ้น้ำเขียวเขียวเลยอ่ะน้ำยังใสอยู่เลยเนี่ยเนี่ยผมนึกว่าแห้งแล้วด้วยนี่
ปกติปกติเราจะวัดไปลัดไปถึงบ้านโดยไว
ใช่
รูปอะไรแมว
วัดวัดนี่แหละวัด
ฮะ
แมวแมว
หลวงพระบาง
แมวหรือเสือ
<laughs> แมวอะ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม
ตอนเช้าพรุ่งนี้ก็
ตอนนี้อยู่
ยางเลาะแล้วแหละบัดนั้นน่ะเนาะ
ข้างวัดนะครับผม
รีบเดินตอนเช้าจะไม่เสียเงินนะ
วัดอะไรจำไม่ได้ละ
ถ้าเดินสายเสียเงิน
ใช่ไหมตรงที่วัดนี้ใช่ไหม
เวลาทำการเวลาแปดโมงเช้า เพิ่นมาเก็บปี้เราต้องซื้อปี้
ว่าเก็บปี้ไว้ ถ้ามาเช้าสุดเราไม่ได้เสียเงิน มันตื่นกว่าทัน
จักรยานเขาสวยดีว่ะ
อันนี้วัดไทยเนี่ยวัดที่คนไทยสร้าง
อ๋อเหรอ
โอ
ผมไปมาแล้วนะ
้ มีวัดที่คนไทยสร้าง
สวยมากเลย
ต้องเดิน
ด้วย
ต้องนั่งเรือไป
ขึ้นไปใช่นั่งเรือข้ามไป
โอ้ดวงจำปา
วัดที่คนไทยสร้าง
เดินมาเดียวจะหมดเลย
นี่ก็มีสาวนะผมผ่านเข้ามา
จริงดิมีสาวด้วย
อืม
พอได้เจอแม่เจอพ่อ
แล้วระหว่างจอดนี่เลยวะบ่ไปจอดไว้ทางพุ่นทีเดียววะ
บ่เอาเครื่องลงไปก่อน
เปิดประตูถึงแล้วเนี่ยนะ อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์
อ่า
ปรับบ่อย อ๋อ
ขอบคุณครับโอ้ยอันนี้ของปอน อ่ะขึ้น โอ้กล่องจักรยาน
สบายดี
โอ้ สวัสดีครับผมสบายดี
สบายดีสวัสดีครับ
เอาพี่เดี๋ยวผมมาอย่างไงเนี่ย
ครับ เออ กินแล้ว ไอ้ไอ้คอไอ้ที่นั่นคอไม่มีของใครเนาะ
ไม่มีน่าจะของรถ
หมอนรองคอ กดปะคะ
นี่ไงมีร้านส้มต
โอ้ข้างหน้าก็มีร้านส้มตำเลยนะครับ ร้านตำบังหุง
ำร้านที่บอก เย้ชื่อชื่อร้านอะไรนะ
ฮะ
ร้าน
เจสันเจสัน
เกสร
เออ ไป
นอนด้วยกันวันเดียว
ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราจะไปหาดูจองโรงแรมมันตรงนั้นพรุ่งนี้
ครับผม
ไปหาอยู่ใกล้ๆกันนะหาถูกๆเอาเนาะ
ครับผมไม่เป็นไร ก็วันนี้ก็นอนรวมๆกันไปก่อน
ใช่เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากจริงดูตรงรถไฟมาก็พอนะ นี่ไม่รวมไม่รวมคนที่ก็บินมาอีกนะเพราะหลวงพระบางคนก็บินมาจากกรุงเทพก็มีเยอะ
ครับผม
บินจากเมืองจีนบินจากนนท์มาเยอะ ถ้ากลับถ้าเราฉุกเฉินเราก็บินกลับได้นะจากกรุงเทพ
บินแพงไหม
ก็น่าจะสองพันกว่าบาทนะ ต่อคน
ก็แพงจังเลย ผม
ก็นั่งรถไฟกลับก็เจ็ดร้อยแล้วนะก่อนออกจากวังเวียนไปนั่นก็พันกว่าแล้วนะมันก็พอๆกันแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวเราเอาของเข้าไปเก็บก่อนนะครับผม